90 ムービタミン。
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 90 มุยตามินในช่วงของเกาะเกมนะครับ วันนี้อยู่กับผมสตาร์จูนจากเพจ 90 มุยตามินนะครับ วันนี้มีตัวอย่างนะครับสำหรับ PES 2022 นะครับ ที่เขา rebrand ชื่อไปแล้วเป็น eFootball เฉยๆนะครับ จากที่ภาค 2020 กับ 2021 เนี่ยก็เพิ่มชื่อ eFootball เข้าไปเป็น eFootball PES นะครับ แต่ว่าภาคนี้ก็คือจะใช้คำว่า eFootball เฉยๆไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาคุยรายละเอียดกันดีกว่านะครับสำหรับตัวอย่างแรกที่ทางโคนามิเนี่ยปล่อยออกมา ต้องบอกกันว่าไอ้ PES 2022 หรือว่าไอ้ eFootball เนี่ยโคนามิเนี่ยเขาใช้เวลาพัฒนาไปทั้งหมดเนี่ย 2 ปีนะครับ ซึ่งปกติเนี่ยทางเกมฟุตบอลเขาพัฒนากันแค่เวลาที่ใช้พัฒนาเนี่ยมันจะใช้กันแค่ปีเดียว แล้วก็ขายกันเป็นแบบ cycle ก็คือ พอมีฤดูกาลใหม่ก็ขายเลย พอมีฤดูกาลใหม่ก็ขายเลย แต่ว่าภาคนี้เนี่ยมันพอดีว่าภาค 2021 เนี่ยทางโคนามิเนี่ยเลือกใช้เป็นเหมือนเป็น Official Update ของภาค 2020 อะครับ เป็นเหมือนเป็น patch เฉยๆ แต่ว่าใช้ชื่อภาคใหม่เป็น Season Update ไป แล้วก็ใช้เวลาทั้งหมดเนี่ย ไปทุ่มกับตัว eFootball แทน แล้วก็ไอตัวภาค 2021 ก็เลยกลายเป็นแค่อัปเดตเฉยๆนะครับ แต่เป็นอัปเดตทางการของโคนามิ ซึ่งมันก็คืออารมณ์ 2020 เนี่ยประมาณ 99% เลยอาจจะมีเปลี่ยนนิดๆหน่อยๆครับ แต่ว่ามันก็คือเกมเดิม แล้วทีมงานทั้งหมดก็คือไปลงแรงกันที่ eFootball นะครับ ทีนี้เรามา recap ตัวอย่างทีละส่วนกันดีกว่านะครับสำหรับ eFootball ภาคนี้เนี่ยก็คือจะได้เมสซี่กลับมาเป็น Ambassador เหมือนเดิมนะครับทางเมสซี่นี่ก็คือก็ไปไปมาๆระหว่าง PES กับ FIFA นี่แหละครับ แต่ว่าภาคนี้ก็ได้ตัวเมสซี่กลับมาเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าไม่มีชุดบาร์ซ่าเพราะว่าตอนนี้เมสซี่เนี่ยมันยังเป็น free agent อยู่ ก็เลยใช้เป็นชุด eFootball ไปแทนก่อนนะครับ ทั้งที่ตัวเกมของ eFootball เนี่ยมันมี license แบบค่อนข้าง Exclusive นะครับ จากทางบาร์เซโลนาทั้งสนามแคมป์นูทั้งอะไร แต่ว่าตอนนี้ก็ยังใช้แบบนี้ไปก่อน เราก็จะเห็นหน้าของเมสซี่ที่จะอยู่ในเกมนะครับ ซึ่ง ถ้าใครเคยจำกันได้เนี่ย ตัวอย่าง ปีที่แล้วอ่ะ มันมีโคนามิปล่อยตัวอย่างมา อันนึงว่าแบบเป็น a whole new level ของ PES เลย แล้วแบบปล่อยหน้าเมสซี่ออกมาในตัว ที่ใช้รันโดยตัว Unreal Engine ซึ่งแบบทุกคนแบบอืออาหากันมากว่าแบบ เฮ้ย แฟนๆ คือแบบโคตรหายว่าแบบ คือโคตรโคตรสวยอะ แล้วแบบตั้งความหวังว่าแบบ เออ มันต้องแบบนี้สิสำหรับเครื่อง Next Gen นะ เกมที่จะเป็นเกมฟุตบอล Next Gen คือไฮกันแบบว่าเป็นแบบ คือทุก <laughs> คือเมื่อวานไม่รู้มีใครได้ดูตัวอย่าง FIFA 22 หรือเปล่า ไอ้ Hyper Motion อะ ดูมันก็เหมือนเดิมนะ คือมันต้องลองจริงๆ แต่ว่า คือ <laughs> ดูตัวอย่างมันเหมือนเดิมอะ มันอารมณ์แบบ 17.6 แล้วเนี่ย มัน คือตั้งแต่ Frostbite มามันก็ดูเหมือนเดิมมาตลอดนะสำหรับ FIFA แต่คืออันเนี้ยมันต้องเป็นแบบ อารมณ์แบบ ไอ้ PES 2022 ว่าแบบ Next Gen เปลี่ยน Engine ใช้ Unreal มันต้องเป็น FIFA Killer ที่แบบ คือถ้าจะพีคโอกาสก็คือตอนนี้แหละ สรุปออกมาเป็น เน้น <laughs> Micro Transaction ซะอย่างนั้น ทีนี้ที่จะอยากจะบอกก็คือ ไอตัวเมสซี่อ่ะ มันไม่เหมือนเลยไงไอ ตัวอย่างปีที่แล้วกับตัวอย่างปีนี้มันคนละเรื่องอ่ะ คือเนี่ยดูภาพก็รู้ว่าแบบ คือไม่รู้ว่า มันอาจจะมีแบบ นี่คือคิดเหมือนพวกหนัง DC เลยนะ <laughs> ว่าแบบมันอาจจะมีจริงๆก็ได้นะ แบบ PES 2022 ที่ทำเพื่อ Next Gen ก็คือที่ปล่อยปีที่แล้วนั่นแหละ แต่คือโดนโคนามิสั่งรื้อไปแล้ว แล้วทำมาเป็น Free to Play ไปเลย เพื่อ Micro Transaction สำหรับ อะไรก็ แบบ Play Safe แบบแล้วได้ตังค์เยอะอะ ไม่รู้นะ อันนี้ผม มโนเอง อาจจะมีหรือมันจะไม่มีก็ได้ แต่คือตัวอย่างมันคนละเรื่องจริงๆอะโอเคเราไปดูที่เฟรมถัดไปดีกว่า ก็อันนี้ก็มีพวกแบบ pre-match ก่อนแบบลงมาจากรถบัสเดินถือกระเป๋า อาบน้ำเข้าไปอะไรอย่างนี้ มีในห้องแต่งตัว ซึ่งมันก็น่าจะมีเฉพาะพวก ที่เป็น ทีมที่มีสนามแบบ Exclusive อะ ไม่รู้ว่าสนามปกติก็อาจจะไม่มีเหมือนเดิมก็ได้ อะไรประมาณนี้ คือเพิ่มมาให้เหมือนทางฝั่งฟีฟ่าบ้าง แล้ว ในภาพตัวอย่างเนี่ย คือเงาแม่งไม่มีเลยเว้ย คือมันดูแบบลอยมากอะไม่รู้ ไม่รู้คือแบบ คือผมไปอ่านบทสัมภาษณ์มา เดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนะไอ้บทสัมภาษณ์ คือเขาพูดว่าแบบ เกมเนี้ย มันทำบนคอนโซลเป็นหลักนะ เราค่อยแบบทำไงก็ได้ให้แบบค่อยคำนึงถึงเรื่อง mobile ทีหลังว่าแบบให้ mobile มันเล่นได้ คือเขาบอกว่าให้ mobile เนี่ยให้ความรู้สึกเหมือนคอนโซลมากขึ้น แต่ว่าเขาอะทำบนคอนโซลเป็นหลักจริงๆ ให้ทำบนคอนโซลเป็นหลักให้มันดีก่อน แล้วค่อยทำไงก็ได้ให้มัน mobile มันเล่นได้ แต่คือดูแล้วมันเหมือนอารมณ์ เอา mobile มา port สำหรับคอนโซลมากกว่ามันไม่ได้เหมือนที่เขาพูดว่าทำบนคอนโซลแล้วไป port mobile มันเหมือน mobile port มาบนคอนโซล คือถ้าเป็น คลิปทั้งหมดนี่นะ คือถ้ามันเอามาจาก พูดถึงอันเนี้ยทั้งหมดเนี้ยเราเป็น run บนเครื่องคอนโซลนะ ไอคลิปเนี่ย แต่ว่าถ้าคลิปนี้มันเป็น gen เก่าอะไรก็ว่ากันไป มันอาจจะมีภาพสวยกว่านี้ อาจจะมี ของเครื่อง gen ปัจจุบันที่เขายังไม่โชว์ออกมาก็ค่อยดูกันอีกที แต่คือถ้าผมตัดสินจากภาพตัวอย่างทั้งหมดเนี่ย คือเร็วค่อนข้างแบบ ผิดหวังนะครับสำหรับ 2 ปีที่ผ่านมาที่อุตส่าห์ไปทำมา แล้วก็ตัวอย่างที่เหมือนหลอกขายว่าแบบหลอกให้ว่าเอ้ยภาพมันต้องได้แบบนั้น แต่เอาจริงๆคือคุณทำไม่ถึง interface ภาคนี้อย่างที่เห็นนะครับ จะเป็น น้ำเงินเหลืองนะครับฉูดฉาดแบบก็ดี มันก็ดูแบบหาอะไรมาให้แบบ fresh ในส่วนของ แฟรนไชส์ได้ มาที่แอนิเมชันเข้าสนาม <laughs> มันหลุดขำอ่ะ มัน หุ่นยนต์มากอ่ะ ได้ไงอ่ะ 2021 แล้วเฮ้ย โคนามิ ช่างเหอะ มาที่ในเกมกันดีกว่าเนี่ย โอ้โห ตอนเขี่ย คือภาพมันแบบเงา มันไม่มีเงาเลย คือมันดูลอยๆไหมว่าไหม มันเหมือนแบบ มันดูห่วยกว่าภาคที่แล้วอีกอะ2021 2020 มันยังภาพมันยังดูสวยกว่าเนี้ย อันนี้มันดูลอยแบบลอยมากๆอะพอมันมาซูมจริงๆอะมันไม่ได้ดูลอยเว้ย มันดันดูจม งงไหมแล้วที่สำคัญเนี่ยดูหญ้ามันแบบเรียบเรียบไปหมดเลย แล้วเวลาเตะอะคืออย่างภาคก่อนๆมันจะมีแบบเตะปุ๊บ มีเศษหญ้ากระเด็นขึ้นมาใช่ไหม แต่นี่คือไม่มีอะไรเลยเว้ย คือมันถอยหลังถอยหลังอะไรมันดีมันก็ชอบเอาออกอะนะ โคนามิ ไม่รู้เหมือนกัน ต่อไปก็เขาจะอธิบายว่าแบบเอาทางอินิสตาเนี่ยกับปิเก้มาช่วย mocap แล้วก็พวก movement การบุกการครองเกม การครองบอลนะครับ แล้วก็ ในส่วนของปิเก้ก็จะเป็นในเรื่องของ การตั้งรับ เอามา mocap คืออินเนต้าเนี่ยน่าจะได้มีเวลา motion capture เนี่ยน่าจะได้มีเวลาเยอะเพราะว่า ทางอินเนต้าก็อยู่ญี่ปุ่นอยู่แล้ว อาจจะมีเวลา ทำนานนานกว่าปิเก้นะเพราะว่าปิเก้มันก็ ไม่รู้ว่า mocap ไว้เยอะหรือเปล่านะ แต่คือมันยังใช้ตัวนักเตะเป็นแบบ world class ระดับโลกไง แต่ตัวอย่างของเมื่อวานอ่ะไอ้เมื่อวานก่อนอ่ะที่ฟีฟ่าปล่อยมาที่เขาบอกว่าใช้นักเตะระดับ professional นะคือในตัวอย่างมันเป็นพวกเอ็มบัปเป้อะไรพวกนั้นมันใส่ชุด Hypermotion ใช่ไหม แต่คือใน คลิป gameplay ที่มันบรรยายกันนั่งบรรยายกันสำหรับพวก dev นั่งบรรยายกันอ่ะมันไม่ใช่นะมันเป็น นักบอลใครก็ไม่รู้ไม่รู้จักเลยสักคน แต่ว่ามันได้ข้อได้เปรียบก็คือ มันใช้ทั้งหมด ฝั่งละ11 11ไปเลยเป็น22คนแล้วแบบมานั่ง mocap กันรัวๆแล้วเวลาน่าจะได้เยอะในการเก็บข้อมูลมันจะน่าจะได้เยอะกว่าทาง นักเตะระดับโลกมั้ง แต่คือเราก็ได้ข้อได้เปรียบก็คือเราได้ moment ที่แบบได้มาจากตัวนักเตะระดับโลกจริงๆอะไรเนี้ยการครองบอลการเลี้ยงอะไรเงี้ยก็จะมันก็มีข้อดีข้อเสียคนละแบบนะ ต้องมาดู gameplay กันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไง แล้วก็ในส่วนของภาคนี้ที่ชูเลยก็คือจะเป็นเรื่องที่เป็นcross platform นะแล้วก็เป็น free to play ก็ เขาแบบตั้งเป้าไว้เลยว่าแบบมันต้องเล่นได้ทุกเครื่องเจอกันได้หมดจะเล่นบน PC ก็ไปเจอบน มือถือ จะเล่นบน Xbox ก็ไปเจอบน iPhone จะเล่น Android จะเล่น บน อะไรก็เจอกันได้หมดอะแล้วมันเป็น free to play ไงที่สำคัญที่สุดคือมันเป็น free to play ด้วยทุกคนเจอกันได้หมด cross platform แล้วก็ free to play แต่ว่าเนี่ยมันมี road map มาว่า เดี๋ยวมันจะเป็นขั้นๆตอนๆไปว่า มันจะค่อยๆทดสอบระบบไป โดยเริ่มจาก อันดับแรกก็คือตอนเกมวางจำหน่ายเนี่ยมันจะเป็น มีทีมมาให้ เล่นทั้งหมด9ทีมนะ ซึ่ง ถ้ามาดูถึงจุดนี้เราก็จะพอนึกได้เลยว่า ไอเกมนี้เนี่ย จริงๆมันคือ เกม PES Lite เปลี่ยนชื่อมา ไอ PES Lite เนี่ยคือปกติมันจะออกหลังเกมเต็มประมาณ 2-3 เดือนเนี่ยแล้วมันจะออกมาแล้วก็มี มาอย่างเงี้ยแหละให้เล่น 7-8 ทีมเนี่ยแล้วก็ที่เหลือก็เป็นเล่นออนไลน์ไหมครับเอา แต่อันเนี้ย มันกลับกัน ปีนี้มันตั้งชื่อใหม่ <laughs> เป็น eFootball แล้วก็ คุณก็เล่นไปดิ 9 ทีม แล้วถ้าคุณ อยากเล่นมากกว่านั้นอ่ะคุณก็จ่ายตังมาเป็น DLC ไปนะ ก็คือให้คิดง่ายๆว่าอันเนี้ย eFootball เนี่ยก็คือเป็นไลท์เปลี่ยนชื่อง่ายกว่า ก็เนี่ยมีอยู่ทีมยุโรป 5 ทีม ทีมเซาท์อเมริกาอีก 4 ทีม ก็เล่นวนไปแล้วกันสำหรับคนที่แบบไม่อยากเสียตังค์อะนะ แต่ <laughs> Free to Play เนี่ย ผมบอกเลยมัน จ่ายเสียเยอะกว่า <laughs> พวกเกมปกติเยอะ ก็ ขั้นตอนแรกก็คือเขาจะให้เราเนี่ย cross platform ได้แค่ระหว่าง ค่ายเดียวกันก่อน ก็คือ PlayStation 5 ก็เจอ PS4 Xbox Series X Series S ก็ไปเจอ Xbox One ได้อะไรอย่างนี้ แล้วค่อย ครั้งถัดไปเนี่ย อัปเดตครั้งถัดไปก็คือเราจะได้ในส่วนของ Team Building Mode ก็คือน่าจะเป็น My Club เปลี่ยนชื่อ แล้วก็เริ่ม cross platform กันได้แล้ว ระหว่าง Xbox กับ PlayStation แล้วก็ทาง PC Steam นะ แล้วก็มี Match Pass System นี่ก็คือเนี่ย น่าจะ Pay to Win นะ ก็ แล้วก็ข้ามมาอีกทีเป็นในส่วนอัปเดตของ Winter ช่วงหน้าหนาวก็จะ ตอนถึงตอนนั้นเนี่ย เราก็จะเล่น cross platform ก็ได้ระหว่าง PlayStation แล้วก็มือถือทุกคนทุกเครื่องได้หมด ก็ที่เขาวาง roadmap ไว้ก็ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของบทสัมภาษณ์นะครับ ที่เขาโปรดิวเซอร์เนี่ยให้ไว้กับทาง IGN แต่ว่าทาง PES Universe เนี่ยก็ รวบรวมมาให้นะครับ เป็นข้อๆ อาจจะ ดูง่ายกว่านะครับ เดี๋ยวเรา ไป ไล่อ่านกันทีละข้อนะครับ เขาถามว่า เขาบอกว่าอะไรคือ eFootball นะครับ eFootball ก็คือ All New Football Sim นะครับ ที่สร้างจากผู้สร้างของ PES แล้วก็ Winning Eleven นะครับ โอเค ตรงตัว How much is eFootball นะครับ ก็มันก็จะ free to play นะครับ คล้ายๆกับ Warzone หรือว่า Fortnite เราซื้อแบบเป็นแผ่นได้ไหม หรือว่าต้องซื้อแต่ออนไลน์เท่านั้น ก็สำหรับตอนนี้นะครับ มีแค่ Digital Only นะครับ ทางแบบแผ่นยังไม่มีนะครับสำหรับ กำหนดการตอนนี้ ต่อไปมัน ไอ PES 2020 2021 เนี่ย มันต่างไงกับ eFootball ครับ PES ก็คือ จ่ายราคาเต็มครับ แล้วก็มีแผ่น แล้วก็มีโหมดต่างๆ Master League Become a Legend แล้วก็ใช้ Fox Engine แล้วก็ที่สำคัญไม่มี Cross Play นะครับ แต่ eFootball เนี่ย Free to Play นะครับ Cross Play ได้นะครับ แล้วก็ใช้ Unreal Engine แต่โหมดอื่นๆนี่เขาไม่ได้พูดถึงนะครับ แต่น่าจะ รอกล่าวกันต่อไปนะครับสำหรับ ข่าวสารอัปเดต ในภายภาคหน้า แล้ว crossplay เนี่ยมันเล่นกับทุกเครื่องได้เลยใช่ไหม ก็ใช่ครับ crossplay เล่นได้กับทุกเครื่องเลยครับ คุณจะเล่น Play 5 เจอคอม คุณจะเล่น Xbox เจอ PC จะเล่น Xbox เจอ PlayStation อะไรก็เจอกันหมดได้ครับ มีปัญหา แต่ว่าเป็นช่วง winter นะ ช่วงหน้าหนาวนู่น ยังไม่ใช่ในช่วงที่ร้อนตอนแรก แล้ว Master League ล่ะ จะมีไหม ก็ รายละเอียดใหม่ๆเนี่ย เดี๋ยวรอ ในช่วงอย่างที่บอกครับ มันยังกัก มันยังบอกไม่หมด ซึ่งทุกคนเนี่ย คิดว่ามันจะมีไอ้ Master League เนี่ย มันจะน่าอยู่ในส่วนของ หลังจากวางจำหน่ายไปแล้ว แล้วอัปเดตอีกที น่าจะเก็บตังค์นะครับ แล้วเกมจะออกเมื่อไหร่ก็ จับที่หลุดมาก็คือประมาณ ช่วง กลางกันยานะ แล้วช่วงเปิดก็คืออย่างที่บอกอย่างที่รู้ไปว่าช่วงเปิดก็จะมีให้เล่นแค่ 9 ทีมตามที่พูดไปเมื่อกี้ แล้ว Option File ล่ะ มันจะยังใช้ได้อยู่หรือเปล่า ก็ตอนนี้เนี่ย มันก็ยังไม่มีข้อมูลนะ เดี๋ยวเรา ต้องรอข้อมูลต่อไป แต่ว่าเขาว่ากันว่ามันจะมี free update อีกทีหลังจากที่วางจำหน่ายไปแล้ว เช่นเดียวกับ Edit Mode นะครับ ก็ น่าจะมี free update หลังจากที่วางจำหน่ายไปแล้ว เดี๋ยวเราต้องรอในส่วนของ ข้อมูลกันอีกทีนะครับ มีข่าวอะไรกับ Minecraft บ้างไหม ยังไม่มีนะครับ แต่ว่าน่าจะเปลี่ยนชื่อนั่นแหละ ก็คือ Team Building นั่นแหละ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ PES เอ้ย ไม่ใช่ PES แล้วดิ eFootball นะครับ ก็หลังจากนี้เห็นเขาว่ากันว่ามันจะไม่ต้องซื้อรายปีต่อไปครับ มันเป็นอารมณ์ว่าเหมือนพวกแบบ Fortnite นี่แหละ เปลี่ยน season แล้วก็อัปเดตไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ก็ไม่ต้องซื้อแบบ eFootball 2022 eFootball 2023 ไม่ต้องแล้วครับ มัน Free to Play อัปเดตยาวๆ ก็ season มาใหม่ก็อัปเดตไป อัปเดตไป ก็เขาน่าจะหากินกับ เนี่ยเปิดการ์ดรัวๆนะครับ ไม่ได้ ซึ่งเอาจริงนะ คือถ้ามันทำ engine มาดีๆ ว่าแบบ ให้มันสวยๆว่าแบบสมกับเป็น next gen นะ อ้อแล้วก็ไอเกมนี้เนี่ยมันยังใช้ Unreal Engine 4 อยู่นะ มันยังไม่ใช่ Unreal Engine 5 อย่างที่เขาลือกันนะครับ จริงๆ อีกอย่างหนึ่ง ส่วนสำคัญที่คนชอบ เล่น PES กันก็คือ Master League นะ แล้วไอ้ Master League เนี่ยมันควรจะอยู่ในตัวอย่างแรก คุณจะ cross platform จะ free to play อะไรเรื่องของคุณ แต่คุณพูดถึง Master League อะให้แฟนแฟนอุ่นใจก่อน หรืออย่าง Option File เนี่ยมันอยู่ในบทสัมภาษณ์อยู่แล้วว่า Master League คุณแบบก็โอเค
แต่เดี๋ยวมาทีหลัง
เก็บเงียบอะคุณ เหมือนทำไมคุณไม่บอกไปเลยว่าแบบ มี Master League ชัวร์ๆแบบ คือที่จริงมันควรจะบอกรายละเอียด Master League ในตัวอย่างแรก มาเลย คือตอนนี้คือบอร์ด คือลุกเป็นไฟ ในโซเชียลคือแบบ RIP RIP กันหมด คือพอมันเปลี่ยนชื่อด้วยไง แล้วพอมันมีมาเป็นอย่างเงี้ย คนมันก็ anti กัน คือแต่คือเข้าใจว่าแฟน PES ทุกคนมันก็ anti ทุกครั้งเวลาเปลี่ยนภาคใหม่ แต่ว่าคือทุกคนมันเคยเข็ดไง เวลา โคนามิมันเปลี่ยน engine ทีคือมันเละทุกครั้งที่มันเปลี่ยน engine อย่าง 2014 เงี้ย โอ้โห มันเหมือนเกมไม่เสร็จอะ กว่าจะเสร็จก็ นู่นอะอัพไปหลายรอบอะกว่ามันจะเล่นได้โอเค แต่มันก็ดูแบบ ก้องแก๊งอะแล้ว UI ตอนนั้นคือแบบ โอ้โห ไม่รู้มันปล่อยมาได้ยังไงนะ คือรีบจัดเขาก็เลยดูเหมือนแบบมันอาจจะมีบทเรียนแล้ว ไออย่างตอน 2008 ผมไม่ทันนะ คือผมเล่นแล้วผมก็ มันก็ไม่ได้ต่างจากสอง ไอตัว เล่นแล้วมันก็โอเคนะ แบบ ไม่ได้ว่ามันปรับตัวยากกับเวลามาจากไอตัว Winning 10อะแล้วมา 2008 มันก็ โอเค ไม่แต่ไม่รู้สมัยนั้นเขายังไงกันนะ แต่ว่า ไอตอน 2013 มาไป 2014 นี่คือไม่ไหวจริง คือ Fox Engine ตอนนั้นเหมือนแบบรีดไม่ได้เลย แบบ เหมือนแบบได้แค่แตะผิวๆว่าแบบ เอ้ยนี่ Engine อะไรอะใช้ไม่เป็นนะอ่ะ ใช้ไปแล้วกัน ปุ่ม กว่าจะปรับตัวได้ก็นู่นอะ2016อะ2015 2016อะมันถึงจะเริ่มสนุก ถึงจะเริ่มแบบภาพสวย ตอนนั้นนี่คนยังกลับไปเล่น 2013 กันเยอะนะ ซึ่งอาจจะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ซ้ำสำหรับeFootball นะ ถ้ามันเป็น คือถ้า gameplay มันต้องมาดู gameplay กันอีกทีตอนเราสัมผัส มันอาจจะดีก็ได้ แต่ถ้ามันไม่โอเคอ่ะมันก็คนก็จะกลับไปเล่น 2021 2020 เหมือนสมัยที่ 2014 แล้วกลับไปเล่น 2013 แล้วยิ่งตอนนี้มันเล่นได้ 9 ทีมอย่างเงี้ย ตอนที่ปล่อยตอนแรกยังไม่รู้ว่า จะเล่นทีมอื่นได้เนี่ยเมื่อไหร่แล้วอย่างพวก เห็นมันเซ็นกันยับเลยนะ ช่วง ต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยเซ็นอตาลันตาลาซิโอนาโปลีอะไรเงี้ย ไม่มีออกมาให้เล่นตั้งแต่ตอนแรกงงมากเลยน่าจะมาในเซต <laughs> คือยังไงมันน่าจะมาแหละแต่มา <laughs> ทำไมไม่มาเซตแรกไปเลยทีเดียวแต่มันน่าจะเซ็นไม่คือถ้าไม่งั้นมันจะเซ็นไปทำไมมันก็คงเดี๋ยวมันก็คงมีมาเพิ่มแน่ๆแหละ แต่ไม่ใช่ในช่วง ที่วางขายแรกๆ ก็ นะ ก็ต้องรอดูข้อมูลใหม่ๆ ที่เขาจะปล่อยออกมาอีกทีว่า จะ ยังไงสำหรับ โหมดต่างๆ Master League Become Legend Elite Mode League Cup อะไรยังไงถือว่าเซอร์ไพรส์ที่โคนามิเนี่ยเลือกที่จะมาทางนี้เต็มตัวนะ หลายคนบอกเลยว่า ส่วนตัวผมก็ค่อนข้างผิดหวังนะที่ มันดันมาทางนี้ คือช่วงเปลี่ยนผ่านเจนมันมีโอกาสที่จะแบบ อย่างที่บอกไปว่ามันมีโอกาสที่จะ ทำอะไรดีๆอ่ะแต่ก็เนี่ยแหละค่านี้มันก็ผีเข้าผีออกอ่ะ บทมันจะเลือกทำอย่างนี้อะไรที่แบบ ขัดใจแฟนๆตลอดอ่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกัน เวลา ถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมนะก็อาจจะดีขึ้นเดี๋ยวต้องมาดูกันอีกทีนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกันอีกที ก็สำหรับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดประการใดก็ขอโทษมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใครมีความเห็นอะไรยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปได้เลยนะครับ ยังไงก็เดี๋ยวติดตามกันอีกทีในเพจนะครับ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่อง YouTube ด้วยนะครับก็ จะมีพวก คลิปเล่นเกมคลิปพูดคุยอย่างเงี้ยนะครับก็ เป็นการกดให้เป็นกำลังใจกันได้นะครับขอบคุณสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันอีกทีนะครับมิตรรักแฟนเพจนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Gotta get it, gotta move it. If you gon' do it, then 他にの次。 Yeah, everybody just talk, nobody really do it. なんならやるまでしとけよ秘密に。誰かと確認なんて不要、自分のジャッジだけで break the walls.